ไฟเบอร์มีหน้าที่ช่วยส่งเสริมการลดน้ำหนักให้ดีขึ้นนะคะ ยังไงบ้างเรามาฟังกันค่ะ ไฟเบอร์มีสองชนิดด้วยกันนะคะ ชนิดแรกเลยคือชนิดละลายน้ำนะคะ ซึ่งมีหน้าที่ช่วยดูดซับอาหารที่ละลายน้ำได้ เช่นน้ำตาลนะคะ ช่วยให้ร่างกายเนี่ยดูดซึมน้ำตาลได้น้อยลงค่ะ จึงทำให้การลดน้ำหนักง่ายขึ้นค่ะ ชนิดที่สองก็คือชนิดไม่ละลายน้ำ ชนิดนี้นะคะจะช่วยให้ร่างกายเนี่ยอิ่มเร็วขึ้นนะคะ เพราะว่าจะเข้าไปแล้วก็มีการพองตัวขึ้นมานะคะ ทำให้พื้นที่ของกระเพาะอาหารนะคะเล็กลง ทำให้เราควบคุมปริมาณการกินได้ดีขึ้น นอกจากนี้นะคะ ไฟเบอร์ที่ไม่ละลายน้ำนะคะ ยังช่วยดูดซับไขมันนะคะ ทำให้ร่างกายเนี่ยได้รับไขมันได้น้อยลงนั่นเองค่ะจึงทำให้การลดน้ำหนักนะคะเป็นเรื่องง่ายขึ้นค่ะ เรามาดูหน้าที่ของไฟเบอร์นะคะที่ช่วยส่งเสริมการลดน้ำหนักให้ดีขึ้นนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ เรามาดูหน้าที่แรกกันเลย หน้าที่แรกนะคะ ไฟเบอร์เนี่ยช่วยกวาดล้างนะคะ สิ่งสกปรก สิ่งตกค้างนะที่อยู่ในทางเดินอาหารของเรานะคะ ซึ่งมันมีหน้าที่ไปก่อกวนไปขัดขวางการดูดซึม ไม่ว่าเราจะกินอะไรดีๆเข้าไป แต่ว่าถ้าการดูดซึมของเราไม่ดีเนี่ยก็เปล่าประโยชน์เนาะ ดังนั้นเนี่ยการที่เราทานไฟเบอร์เข้าไปเนี่ยนะคะ ก็จะช่วยเคลียร์ทางเดินอาหารของเรานะคะ ทำให้มีการดูดซึมสารอาหารได้ดีขึ้นค่ะนอกจากนี้นะคะ ไฟเบอร์ก็ช่วยให้เราอิ่มนานขึ้นค่ะ ไฟเบอร์ก็มีหน้าที่ช่วยให้เนื้ออุจจาระของเรานะคะ มารวมตัวกันนะคะ เป็นลำแล้วก็ลำไส้ใหญ่ก็สามารถที่จะบีบลำลำนั้นนะคะ ออกมานะคะ ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะขับถ่ายได้เป็นปกติ ลดความเสี่ยงของการเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ด้วยนะคะแล้วพอเรามีการขับถ่ายที่สมดุลแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะขับถ่ายได้ทุกวันทุกเช้านะคะ สิ่งที่เราทานไปเมื่อวานก็สามารถที่จะขับออกได้ ดังนั้นเนี่ยทำให้เรามีกำลังใจแล้วก็ลดน้ำหนักได้ดีขึ้นนะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยสะสมเข้าไปนะคะ วันแล้ววันเล่าเนี่ยพุงก็ป่องเนาะ แล้วน้ำหนักก็ไม่ลงนะคะ ส่วนหนึ่งเนี่ย เพราะว่าบางคนเนี่ยดูตัวเลขแค่น้ำหนักใช่ไหม ก็จะรู้สึกท้อว่าทำไมน้ำหนักไม่ลงเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยการทานไฟเบอร์ก็ส่งผลต่อกำลังใจในการลดน้ำหนักค่ะแล้วถ้าบางคนนะคะที่มีการสะสมอุจจาระนานวันนานวันเข้านะคะ เกิดสารพิษสะสมในกระแสเลือดนะคะ เขาเรียกว่าโรคขี้ขึ้นสมอง ทำให้เกิดภาวะอารมณ์หงุดหงิดแล้วก็เกิดความเครียดนะคะ ซึ่งความเครียดนี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งของการลดน้ำหนักยากนั่นเองค่ะ รู้แบบนี้แล้วนะคะ เฟิร์นก็เลยอยากจะเตือนเพื่อนๆนะคะ ให้ทานผักผลไม้นะคะ ให้ครบ ห้า สีด้วยนะคะ เพราะว่าจะได้วิตามินเกลือแร่แล้วก็ไฟโตนิวเทรียนต์ครบด้วยนะคะ ร่างกายก็ต้องการในการฟังก์ชันต่างๆ แล้วก็รวมถึงเรื่องของฮอร์โมนด้วย พลังงานจากผักผลไม้เนี่ยก็ควรเลือกที่เป็นพลังงานต่ำแล้วก็มีน้ำตาลต่ำด้วยนะคะ ก็จะทำให้การลดน้ำหนักเนี่ยเป็นไปอย่างง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ